ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบสาม เป็นอิสระ เว่ยจงประสานมือทั้งสองไว้ที่หน้าท้องพลางเดินนำบุรุษซึ่งสวมหมวกไว้ที่ศีรษะใกล้เข้ามาเรื่อยๆใจของคนตระกูลไปเกรงขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน บุรุษสวมหมวกเดินไปหยุดอยู่ข้างกายไปชิงเจวียจากนั้นถอดหมวกออก ไปชิงอวีซึ่งสวมหน้ากากอยู่บนใบหน้ากำมือแน่น ไปชิงเจวียเบิกตาโพลงมองไปทางร่างของไปชิงฉีที่เหลือดวงตาเพียงข้างเดียวและมีผมขาวโพลนพี่ชายสาม พี่ชายสาม พี่ชายสาม ไปจินหวาและไปจินเจาะร้องให้ออกมาอีกครั้ง กลับมาแล้วกลับมาอีกคนแล้วจริงๆราชองค์การประกาศตาหาคนของพี่หญิงใหญ่ได้ผลจริงๆไปชิงอวีซึ่งสวมหน้ากากอยู่บนใบหน้าเกือบร้องไห้ออกมาอย่างคุมไม่อยู่เขากำมือที่ไขว้อยู่ทางด้านหลังแน่นพี่ชายสามของเขากลับมาอีกคนแล้ว ปกติพี่ชายสามคือคนที่เคร่งขรึมและเข้มงวดที่สุดในบรรดาพี่น้อง ท่านปู่เคยกล่าวหยอกว่าพี่ชายสามไม่เหมือนท่านอาสะใภ้ห้าที่ร่าเริงและขี้เล่นเลยสักนิดเขาเอาแต่ทำหน้าเคร่งขรึมทั้งวันจนเหมือนคนแก่เข้าไปทุกที อีกทั้งเข้มงวดกับบรรดาน้องชายทุกคนมาก ทว่าพี่ชายสามคนนี้สละชีพของตัวเองเพื่อปกป้องพี่น้องทุกคนในสนามรบเขาเป็นคนเย็นชาทว่าอบอุ่น เขาเคยถูกทำโทษนับครั้งไม่ถ้วนเพราะวู่วามในสนามรบ พี่ชายสามคือคนที่ได้นำทัพเดี่ยวก่อนผู้ใดในบรรดาพี่น้องทั้งหมด กล่าวได้ว่าพี่หญิงใหญ่และพี่ชายสามคือบุคคลที่พี่น้องทุกคนในตระกูลไปอยากแซงหน้าให้ได้ ใบหน้าของไปชิงฉีซูบลงกว่าตอนจากไปออกรบมากไม่รู้ว่าใบหน้าที่เคร่งขรึมของไปชิงฉีดูดุดันและมีเค้าโครงความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเช่นนี้เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของตระกูลไปหรือไม่ บางทีอาจเป็นเพราะต้องการเร่งเดินทางมาให้ทันวันนี้เสื้อผ้าของไปชิงฉีจึงเต็มไปด้วยฝุ่นโคลนหนวดเคราบนใบหน้ารกรุงรัง ชายหนุ่มยื่นหมวกในมือของตัวเองให้เว่ยจงจากนั้นคุกเข่าข้างหนึ่งลงบนพื้นกำหมัดตะโกนลั่นคุณชายสามตระกูลไป ไปชิงฉีแห่งไท่หูอิงกลับถึงเมืองหลวงอย่างปลอดภัยแล้วขอรับ น้ำตาของไปชิงเหยียนไหลพรากออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่ในที่สุด ดีจริงๆอาชีกลับมาอีกคนแล้วหากท่านอาสะใภ้ห้าเห็นอาชีไม่รู้ว่านางจะดีใจสักเพียงใด ดวงตาทั้งสองข้างของไปชิงฉีแดงฉานเดิมที่เขาแฝงตัวเข้าไปเป็นทหารในกองทัพต้าเยี่ยนเตรียมอาศัยกองกำลังของต้าเยี่ยนทำลายแคว้นต้าจิ้นเพื่อแก้แค้นให้ตระกูลไปแล้ว ทว่า เขานึกไม่ถึงเลยว่าพี่หญิงใหญ่จะทำเรื่องที่เขาต้องการทำสำเร็จเร็วกว่าเขาเช่นนี้ ต่อมาเขาตัดสินใจจะอยู่ในกองทัพต้าเยี่ยนต่อเพื่อเตรียมการสำหรับวันข้างหน้าเขาจะรอวันที่ต้าเยี่ยนขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงกว่านี้จากนั้นเขาค่อยหาทางติดต่อกับพี่หญิงใหญ่และกองทัพไป ทว่าเมื่อเขาเห็นประกาศตามหาตัวคุณชายตระกูลกูลและกองทัพไปที่รอดชีวิตจากสงครามที่หนานเจียงในครั้งนั้นให้กอลับไปร่วมพิธีบรมราชาภิเษกของพี่หญิงใหญ่เขาจึงทนต่อไปไม่ไหวตัดสินใจไปจากกองทัพต้าเยี่ยนทันที เขาจะกลับมาร่วมรบเพื่อรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งพร้อมกับบรรดาพี่น้องของเขาอย่างเปิดเผย บัดนี้พี่หญิงใหญ่ขึ้นครองราชย์แล้วพี่หญิงใหญ่ต้องสานต่อปณิธานของบรรพบุรุษให้เป็นจริงได้แน่นอนหากพี่หญิงใหญ่มีคนมากความสามารถไว้ใช้งานต้าโจต้องรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอน ไปชิงฉียินดีเป็นดาบคมของพี่หญิงใหญ่ ไปชิงเหยียนยกมือสื่อให้ไปชิงฉีลุกขึ้นยืนด้วยลำคอที่ร้อนเผา ในที่สุดหลู่เซียงก็เข้าใจแล้วว่าไปชิงเหยียนกำลังรอสิ่งใดอยู่ ที่แท้หญิงสาวกำลังรอการกลับมาของคุณชายตระกูลไปอยู่นี่เอง หญิงสาวอยากให้คุณชายตระกูลไปไกลกลับมาร่วมเป็นสักขีพยานในการขึ้นครองราชย์ของนางเหมือนที่นางประกาศไว้ในราชโองการ ไปชิงฉีลุกขึ้นยืนเขามองไปทางไปชิงเจวียและไปชิงอวินแวบหนึ่งจากนั้นกวาดสายตามองไปทางไปจินเจาะและไปจินหวาที่สูงขึ้นกว่าเดิมมากเขาเอื้อมมือลูบไปที่ศีรษะของน้องสาวทั้งสองอย่างแผ่วเบาจากนั้นเดินขึ้นไปบนบันไดสูงเงยหน้ามองไปทางไปชิงเหยียนพลางเดินไปหานาง เซียวรั่วไห่และเซียวรั่วเจียงประคองไปชิงอวินนั่งลงบนรถเข็นตามเดิม จากนั้นยกรถเข็นเดินขึ้นไปด้านบนไปชิงเจวียไปจินเจาะและไปจินหวาเดินตามไปติดๆไปชิงฉีรู้ว่าพี่หญิงใหญ่อยากรอคุณชายคนอื่นๆของตระกูลไปต่อ ทว่าไปชิงฉีรู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว เขาเป็นคนฝังร่างของคุณชายคนอื่นๆของตระกูลไปด้วยตัวเองทั้งน้ำตา เพราะเห็นสภาพที่น่าอนาถของบรรดาพี่น้อง ไปชิงฉีจึงสาบานกับตัวเองไว้ว่าชีวิตนี้เขาจะโค่นล้มราชวงศ์หลินให้สิ้นซากให้ได้ แม้แต่ร่างของไปชิงฉยงเขาก็เป็นคนฝังด้วยตัวเอง เขาเร่งเดินทางไปยังแคว้นเก่าของแคว้นสู่ทว่าเขาไปช้าไปก้าวหนึ่งจึงไม่สามารถช่วยไปชิงไว้ได้ จนถึงวันนี้ไปชิงฉีก็ยังจดจำสภาพร่างของคุณชายทุกคนที่เขาฝังได้ดีเขาฝังร่างของพี่น้องเหล่านั้นพลางร้องไห้จนแทบขาดใจเขาก่นด่าสวรรค์ว่าเหตุใดถึงทำกับตระกูลไปถึงเพียงนี้ราวกับคนคลุ้มคลั่งตระกูลไปจงรักภักดีจนไม่เหลือทางสำรองไว้ให้คนในตระกูลทว่าสุดท้ายกลับมีจุดจบที่น่าอนาถเช่นนี้ ตอนนั้นเขาถึงได้เข้าใจว่าน้องชายก้าวที่ปกติเป็นคนหัวรั้นที่สุดในบรรดาพี่น้องกล่าวถูกต้องที่สุดหากตระกูลไปต้องการรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งพวกเขาห้ามฝากความหวังไว้ที่ผู้อื่นเด็ดขาด การฝังร่างของบรรดาพี่น้องจนคอนบุคคลทำเอาไปชิงฉีแทบขาดใจผมสีดำของเขากลายเป็นสีขาวเพียงชั่วข้ามคืนเขาตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพต้าเยี่ยนเพื่อทำลายแคว้นต้าจิ้นเขาจะมีชีวิตอยู่เพื่อแก้แค้นเท่านั้น ไปชิงฉีหยุดยืนอยู่ตรงหน้าไปชิงเหียนโค้งกายคำนับพี่สาวจากนั้นกล่าวเสียงสะอื้นพี่หญิงใหญ่ กลับมาก็ดีแล้ว ไปชิงเหยียนกล่าวเสียงแหบพร่าจากนั้นพยุงไปชิงฉีให้ลุกขึ้นกลับมาก็ดีแล้ว ไปชิงฉีเงยหน้าขึ้นจากนั้นกล่าวเสียงสะอื้นด้วยดวงตาที่แดงก่ำพี่หญิงใหญ่ไม่ต้องรอแล้วขอรับไม่มีผู้ใดกลับมาแล้วขอรับ พี่ชายสามไปจินซิ่วมองไปทางไปชิงฉีที่สีหน้าเคร่งขรึมอย่างคาดไม่ถึง ไปจินซิ่วรู้ดีว่าไปชิงฉีไม่ใช่คนที่กล่าวสิ่งใดพล่อยๆหากเป็นเช่นนั้นจริงๆแสดงว่าความหวังสุดท้ายของตระกูลไปดับสิ้นลงแล้วไปชิงฉีลำคอร้อนเผาไม่นานจึงกล่าวขึ้นเสียงแหบพร่าข้าเป็นคนฝังร่างของพี่น้องคนที่เหลือเองกับมือขอรับ ดังนั้นพี่หญิงใหญ่ไม่ต้องรอต่อไปแล้วขอรับข้าไม่สามารถปกป้องพี่น้องคนที่เหลือไว้ได้ข้าปกป้องไว้ไม่ได้แม้แต่น้องเล็กสุดอย่างเสี่ยวซือชีข้าปล่อยให้เขาถูกทรมานและเสียชีวิตอย่างน่าอนาถทั้งๆที่อายุเพียงแค่นั้น ไปชิงเหยียนยืดหลังตรงขนตาของหญิงสาวสั่นระริกเล็กน้อยหญิงสาวกลั้นน้ำตาไม่อยู่อีกแล้ว ไปชิงเหยียนมองดูผมขาวบนศีรษะของไปชิงฉีมองดูดวงตาแดงฉานที่เหลือเพียงข้างเดียวของน้องชายจากนั้นขบกรามแน่นด้วยความสงสาร แค่นางอ่านบันทึกสถานการณ์รบผ่านม้วนไม้ไผ่ก็เสียใจจนแทบขาดใจแล้ว ทว่า น้องชายสามของนางเป็นคนฝังร่างของพวกเขาด้วยตัวเองเขาจะเจ็บปวดจนแทบขาดใจสักเพียงใดกันนะ ไปชิงเหยียนเอื้อมมือไปจับบ่าของไปชิงฉีแน่นหญิงสาวพยายามกัดฟันไม่ให้หลุดร้องไห้ออกมา จากนั้นกล่าวเสียงสะอื้นลำบากเจ้าแล้วปกป้องพวกน้องๆไม่ได้มีเป็นอันใด ขอเพียงเจ้ากลับมาอย่างปลอดภัยก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับพี่และทุกคนในตระกูลไปแล้ว บัดนี้ไปชิงฉีที่พยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองน้ำตาไหลพรากลำคอของเขาร้อนเผาคำกล่าวของไปชิงเหยียนมีพลังมหาศาลเขาคิดมาตลอดว่าการปกป้องพี่น้องในตระกูลคือหน้าที่ของเขา ในสนามรบเขาคือคนที่ได้นำทัพเดี่ยวเป็นคนแรกท่านปู่เคยกำชับเขาว่าครั้งนี้พี่น้องที่อายุยังน้อยไปออกรบด้วยหลายคนท่านสั่งให้เขาดูแลพวกน้องๆให้ดีทว่าเขาทำไม่ได้ เขาคิดว่าเขาคงถูกตำหนิหากกลับมา เขามีชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกผิดความรู้สึกผิดทรมานเขาทุกวันจนเขาไม่เป็นอิสระ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ สำนักศึกษาของบุรุษและสตรี ทว่าคำกล่าวของพี่หญิงใหญ่ที่บอกว่าการที่เขากลับมาอย่างปลอดภัยถือเป็นข่าวดีสำหรับตระกูลไปราวกับช่วยยอก็ก้อนนอหินที่กดทับอยู่ในใจของไปชิงฉีออก ทว่าข้าปกป้องไม่ได้แม้แต่อาหวี อาหวีเหลือเพียงเพียงร่างที่ถูกเผาไหม้จนเกรียมทั้งร่างเท่านั้นขอรับแค่รู้ว่าเป็นเขาจากชุดเกราะที่เขาสวมไว้เท่านั้นขอรับ ไปชิงฉีที่ปกติเป็นเขานิ่งขรึมสะอื้นออกมาอย่างคุมไม่อยู่เขาก้มหน้าร้องไห้ออกมาเบาๆจากนั้นคุกเข่าขอขมาอย่างรู้สึกผิด อาวีคือทายาทสายหลักของตระกูลไปคือคนที่เขาควรปกป้องและควรรอดชีวิตมากที่สุด ไปชิงฉีค่อนข้างเข้มงวดกับอาวีมากกว่าทุกคนเพราะเขาอยากให้อาวีเอาตัวรอดในสนามรบได้ ทว่าอาวีเสียชีวิตไปแล้วร่างของเขาถูกเผาไหม้จนแยกไม่ออก น้องชายแท้ๆของเขาเหลือเพียงร่างเขาค้นหาทั่วทั้งสนามรบทว่ากลับหาศีรษะของน้องชายแท้ๆไม่เจอ ฝีมือการยิงธนูของท่านลุงใหญ่แม่นยำมากหากเขาไปเร็วมากพอเขาอาจช่วยชีวิตพวกอาจัวไว้ได้ทว่าเขาช้าเกินไปบรรดาน้องชายของเขาเสียชีวิตลงเพราะเสียเลือดมากเกินไป ความเจ็บปวดถาโถมเข้าใส่ไปชิงฉีจนเขาเจ็บปวดไปทั้งร่างกายราวกับตายทั้งเป็น ไปชิงเหยียนเม้มปากแน่นนี่เป็นครั้งแรกที่นางเห็นไปชิงฉีควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้เช่นนี้หญิงสาวโน้มกายไปลูบศีรษะของน้องชายอย่างปลอบโยนจากนั้นรั้งตัวของไปชิงฉีให้ลุกขึ้นพลางกล่าวปลอบเสียงเบาหวิว อาฉีไม่ต้องรู้สึกผิดไปอาหวียังมีชีวิตอยู่ทว่า เขายังไม่อาจเปิดเผยฐานะตอนนี้ได้ ไปชิงฉีเงยหน้าขึ้นมองไปชิงเหียนด้วยดวงตาที่แดงฉานราวกับกำลังตรวจสอบว่าไปชิงเหยียนกล่าวความจริงหรือแต่งเรื่องเพื่อปลอบโยนเขา ไปชิงอวีอยู่ห่างออกไปค่อนข้างไกลเขาเหมือนจะได้ยินพี่ชายสามกล่าวว่าอาหวีจากนั้นพี่ชายสามคุกเข่าลงบนพื้นเขาจึงเดาได้ทันทีว่าพี่ชายสามเข้าใจว่าเขาตายไปแล้ว เมื่อนึกถึงผมขาวของพี่ชายสามไปชิงอวีหลับตาลงพยายามกลั้นน้ำตาของตัวเองไม่ให้ไหลออกมา ประสาทหูของเซียวหลงเหยียนค่อนข้างดี แม้ชายหนุ่มจะไม่ได้ยินคำกล่าวของไปชิงเหยียนทว่าเขาได้ยินไปชิงฉีกล่าวว่าเขาเป็นคนฝังร่างของคุณชายตระกูลไปคนอื่นๆด้วยตัวเองไม่มีผู้ใดกลับมาอีกแล้ว เซียวหลงเหยียนมองไปทางไปชิงอวีนิ่งเช่นนั้นอ๋องหน้ากากผีผู้นี้คือผู้ใดกันแน่เขาไม่ใช่คุณชายตระกูลไปทว่าคืออาคนใดคนหนึ่งของไปชิงเหยียนอย่างนั้นหรือ เส้นเสียงของแม่ทัพหน้ากากผีถูกทำลายน้ำเสียงของเขาจึงแหบพร่าประกอบกับเขาสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าตลอดเวลาจึงยากที่จะคาดเดาอายุของเขา เมื่อหลู่เซียงเห็นว่าใกล้ถึงฤกษ์แล้ว เขาจึงก้าวไปด้านหน้าเพื่อทำความเคารพจากนั้นกล่าวขึ้นอีกครั้งเชิญฝ่าบาทเสด็จขึ้นครองราชย์พะยะค่ะ เชิญฝ่าบาทเสด็จขึ้นครองราชย์พะยะค่ะ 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 บรรดาทหารและชาวบ้านตะโกนขึ้นสามครั้งอย่างพร้อมเพรียง ไปชิงฉีไปชิงเจวียไปจินซิ่วไปจินเจาะไปจินหวาต่างคุกเข่าลงบนพื้นเช่นเดียวกันเชิญฝ่าบาทเสด็จขึ้นครองราชย์พะยะค่ะ ไปชิงเหยียนลอบมองไปทางไปชิงอวีแวบหนึ่ง นางรู้ดีว่าจินถงและอาวีล้วนเหมือนมือนกันอาวีวางแผนอยู่ที่หลงตีจินถงวางแผนอยู่ที่ซีเหลียงบัดนี้พวกเขายังไม่อาจกลับมาเป็นสักขีพยานในช่วงเวลานี้ร่วมกับนางในฐานะทายาทของตระกูลไปได้อย่างเปิดเผย ไปชิงอวียืนมองบรรดาพี่น้องที่ยืนรวมตัวกันอยู่ไกลๆเขายกยิ้มมุมปากขึ้นเล็กน้อยเขาภูมิใจในตัวเองพี่หญิงใหญ่ตระกูลไปและต้าโจมาก ไปชิงอวินที่นั่งอยู่บนรถเข็นมองไปทางไปชิงเหยียนด้วยรอยยิ้มเขามองดูพี่หญิงใหญ่เดินนำบรรดาขุนนางเข้าไปในตำหนักเฉียนคุณหญิงสาวเปลี่ยนแปลงราชวงศ์และทุกอย่างใหม่ทั้งหมด รัชสมัยของต้าโจวกำลังจะมาถึงแล้ว ไปชิงเหยียนเดินขึ้นไปบนบันไดของบัลลังก์สูงที่ผู้คนมากมายยอมเสียเลือดเนื้อแก่งแย่งเพื่อให้ได้มันมาคอนอบครองไม่เว้นแม้กระทั่งไปสุยอ๋องที่มีเพียงกองทัพอ่อนแอ คนตระกูลไปคือครอบครัวของไปชิงเหยียนพวกเขายืนอยู่ตรงบันไดสูงขั้นที่สองซึ่งใกล้กับไปชิงเหยียนมากที่สุดหลู่เซียงคือราชครูของจักรพรรดิคือหัวหน้าองคมนตรีของราชสำนักเขาจึงยืนอยู่บนบันไดสูงขั้นที่สามส่วนทหารและขุนนางคนอื่นๆต่างยืนอยู่บริเวณสองฝั่งของพรมแดง เซินคุนหยางยืนอยู่ด้านหน้าสุดของกองทัพเขาเงยหน้ามองไปทางไปชิงเหยียนด้วยดวงตาที่แดงก่ำเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเสี่ยวไปซุยที่รบไม่เคยพ่ายแพ้แห่งกองทัพไปของพวกเขาจะได้นั่งบนบัลลังก์แห่งนั้น เจิ้นกัวอ๋องเจิ้นกัวกงและแม่ทัพทุกคนของตระกูลไปเคยปลูกเมล็ดแห่งความหวังในการรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งลงในใจของทหารอย่างพวกเขาในที่สุดเมล็ดพันธุ์นี้กำลังจะงอกงามขึ้นมาแล้ว ราชวงศ์ต้าจิ้นไม่มีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ที่สืบทอดต่อกันมาเหมือนตระกูลไป คนในราชวงศ์ของพวกเขาไม่มีจิตวิญญาณและความกล้าหาญเหมือนคนของตระกูลไป เซินคุนหยางคิดว่าชาตินี้เขาคงไม่มีวันได้เห็นวันที่ใต้ล่ารวมเป็นหนึ่งแล้วเสียอีก ทว่าบัดนี้เสี่ยวไปไซไว้นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งนั้นหญิงสาวต้องทำสงครามเพื่อสิ่งนี้แน่นอนเซินคุนหยางเลือดร้อนขึ้นมาทันที เขามั่นใจว่าชีวิตนี้เขาต้องได้เห็นต้าโจวรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งได้อย่างแน่นอน เขาต้องได้เห็นใต้ล่าที่มีแต่สันติสุขอย่างที่เจิ้นกัวอ๋องและเจิ้นกัวกงอยากจะเห็นแน่นอน ขุนนางพิธีการตะโกนเสียงดังลั่นคุกเข่า ทุกคนในตระกูลไปและหลู่เซียงคำนับไปทางไปชิงเหยียนฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีต้าโจเจริญรุ่งเรืองหมื่นปี ไปชิงเหยียนมองไปทางขุนนางฝ่ายบุญและบู้ที่คุกเข่าอยู่กลางท้องพระโรงจากนั้นกล่าวขึ้นประกาศราชโองการ ด้วยองค์การของสวรรค์จักรพรรดินีทรงมีพระราชโองการต้าโจเพิ่งเริ่มต้นสถาปนาขึ้น มีเรื่องต้องจัดการอีกมากมาย บัดนี้เราขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินี เราขอแต่งตั้งต่งซื่อมารดาของเราเป็นไทเฮาแห่งแคว้นต้าโจเพื่อแสดงความกตัญญูเราขอคารวะอัครเสนาบดีหลู่ซื่ออันในฐานะลูกศิษย์ หวังว่าพวกเราร่วมมือกันช่วยแคว้นต้าโจให้แข็งแกร่งวันนี้เราขอแต่งตั้งยศให้แก่ผู้ที่มีความดีความชอบในการปราบกบฏเหลียงอ๋องดังนี้แต่งตั้งไปจินซิ่วเป็นฝูกัวจวินหนึ่งเกาอี้วินจูเป็นเกาอี้จวินเจ้าเซิ่งเป็นแม่ทัพเจิ้นกัวสองฝูรั่วซีเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารม้าจู่โจมเซี่ยวิจังเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารรถม้าศึกควบคู่กับแม่ทัพกองกำลังรักษาพระองค์หลินคังเลอร์เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารรักษาพระองค์หยางอู่เช่อเป็นแม่ทัพใหญ่ฝูจวินสาม แต่งตั้งราชครูหลู่ซื่ออันเป็นไท่เวยรับตำแหน่งสร้างซูลิ่งสี่ซึ่งมีอำนาจสูงสุดในซานกงห้าแต่งตั้งเซินจิ้งจงเป็นซือคงดำรงตำแหน่งจงซูลิ่งหกแต่งตั้งต่งชิงผิงเป็นซือถูดำรงตำแหน่งซื่อจงลิ่งเจ็ดแต่งตั้งหลู่จินเสียนเป็นเสนาบดีกรมขุนนางหลู่จิ้นเป็นเสนาบดีกรมราชทัณฑ์เว่ยปู้จิ้งเป็นเสนาบดีกรมการคลังจางตวนหนิงเป็นเสนาบดีกรมทหารเซินเทียนจือเป็นเสนาบดีกรมโยธาหลิวหรูซื่อเป็นเสนาบดีกรมพิธีการ ส่วนขุนนางที่มีความดีความชอบคนอื่นๆประทานรางวัลให้ตามความดีความชอบ เมื่อแต่งตั้งขุนนางรับตำแหน่งตามระบอบการปกครองแบบสามฝ่ายหกกระทรวง โดยแต่งตั้งหลู่ซื่ออันเป็นไท่เว่ยรับตำแหน่งสร้างซูลิ่งเท่ากับเป็นการประกาศให้ใต้ล่ารับรู้ว่าต้าโจยกเลิกตำแหน่งอัครมหาบดีอย่างถาวรแล้ว ส่วนฝ่ายนักรบไปชิงเหยียนไม่ได้แต่งตั้งให้พวกเขาดำรงตำแหน่งสำคัญตั้งแต่แรกเพราะต้องการเหลือตำแหน่งสำคัญไว้ให้ผู้ที่ทำความดีความชอบในสงครามกับซีเหลียง หญิงสาวไม่ได้แต่งตั้งยศให้คนในตระกูลไปคนที่เหลือเพราะนางต้องการแต่งตั้งพวกเขาอย่างเปิดเผยหลังจากพวกเขาทำสงครามชนะซีเหลียงได้แล้ว แคว้นต้าโจวเพิ่งถูกสถาปนาขึ้น เราต้องการคนมีความสามารถมาเข้าร่วมกับเรา ดังนั้นเราจะจัดสอบขุนนางเพื่อคัดเลือกผู้มีความสามารถรุ่นใหม่มาทำงานให้แคว้น น้ำเสียงของขุนนางกรมพิธีการชัดเจนและดังกังวาน เราเพิ่งขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินี เรารู้ดีว่าเรามีภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งเราใคร่ครวญอย่างหนักว่าจะสร้างความแข็งแกร่งให้แคว้นต้าโจวได้อย่างไร เมื่อทบทวนดูจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เราตระหนักได้ว่าคนที่มีความสามารถคือหลักฐานของแคว้นที่เจริญรุ่งเรืองเราจะเปิดสำนักศึกษาของบุรุษและสตรีตามเมืองต่างๆเพื่อสร้างคนมีความสามารถให้แคว้นต้าโจว เราจะอนุญาตให้สตรีมีโอกาสเข้าร่วมการสอบขุนนางและเข้ารับราชการใช้ความสามารถของพวกนางพัฒนาแคว้นต้าโจวของเราให้ดียิ่งขึ้นไป ขุนนางแคว้นต้านโจวรู้อยู่ก่อนแล้วว่าไปชิงเหยียนต้องการเปิดสำนักศึกษาของบุรุษและสตรีและอนุญาตให้สตรีสอบขุนนางเพื่อรับราชการถึงแม้พวกเขาจะรู้สึกไม่พอใจทว่าบัดนี้ไปชิงเหยียนขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินีแห่งต้าโจวและจักรพรรดินีมีราชโองการขุนนางอย่างพวกเขาจะกล้าขัดราชโองการอย่างนั้นหรือ หนึ่ง จวินคือบรรดาศักดิ์ที่จักรพรรดิพระราชทานให้แก่ผู้ที่มีศักดินาหรือจวินจู่ซึ่งทำความดีความชอบยิ่งใหญ่ให้แก่บ้านเมือง สอง แม่ทัพเจิ้นกัวคือขุนพลผู้พิทักษ์ สาม แม่ทัพใหญ่ฝูจวินคือมหาขุนพลผู้ประโลมทัพ สี่ สร้างซูลิ่งคือตำแหน่งสมุราชเลขาธิการซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดในซานกง ห้า ซานกงคือสามมหาเสนาบดีที่มีอำนาจบริหารสูงสุดประกอบไปด้วยไท่เว่ยซือคง ซือถู หก จงซูลิ่งคือผู้ช่วยฝ่ายขวาของซ่างซูลิ่ง เจ็ด ซื่อจงลิ่งคือผู้ช่วยฝ่ายซ้ายของซ่างซูลิ่ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ